ถนนด้านนี้จะไปที่อำเภอสหัสขันธ์เข้าสู่ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์พระมหาธาตุเจดีย์วัดพุทธนิมิตภูค่าว มองเห็นเด่นชัดเลยครับที่ตรงนี้ ถนนด้านหน้านี้ก็จะตรงไปที่อำเภอคำม่วง บริเวณถนนตรงนี้ก็สามารถมองเข้าไปเห็นพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่เลยครับ จอดรถไว้ลานจอดรถบริเวณนี้ครับ นี่เป็นพระอุโบสถไม้ครับ หน้าบันแกะสลักเป็นปางปรินิพพาน
ฝนตกหรือลมพัด
บริเวณทางขึ้น ถอดรองเท้าก่อนครับตรงนี้
เอาบอกว่าเป็นเหรอ
โอ้โหต้นเสาแต่ละต้น กราบพระประธานที่พระอุโบสถแล้วก็จะไปที่เจดีย์กัน ออกจากพระอุโบสถมาก็อยู่ข้างๆกันเลยครับ เป็นพระเจดีย์ขนาดใหญ่ เข้าไปชมข้างในกัน พระพุทธนิมิตเหล็กไหล พระพุทธรูปหินทราย ตู้บริจาคบำรุงวัดครับ
ขอด้วยสิ
เอาเลย
หนุมานเหรอ
เข้าไปชมสวนพระพุทธศาสนากันครับ แผ่นป้ายบันทึกมหาธาตุเจดีย์วัดพุทธนิมิตภูข้าว ต้นพระศรีมหาโพธิ์ มีจำลองเสาอโศกที่ตรงนี้ด้วยครับ ต้นสาระ ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา จะปกป้องขอบขันธเสมา จะพิทักษ์ประชาและมนตรี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจักรีบรมนาถ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช องค์พระปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงตั้งปณิธานอันแน่วแน่ไว้เป็นหลักบ้านหลักเมือง อาคารสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เข้าไปชมพระอุโบสถ แล้วก็เดินรอบๆบริเวณพระมหาเจดีย์ ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมแวะออกมานะครับ วัดพุทธนิมิตภูค่าวอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ